ศูนย์บริการรถรอเข้าซ่อมเพียบ แต่อู่เราช่างนั่งกันเงียบ เฮ้ย มันเพราะอะไร เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนส่วนมากจึงเอารถเข้าเช็คระยะตามศูนย์บริการมากกว่าที่จะเข้าอู่ซ่อมรถ ทั้งๆที่ราคาอู่ซ่อมรถก็ถูกกว่า และช่างก็มีความเชี่ยวชาญเก่งไม่ต่างกัน หนึ่งเหตุผลสำคัญเลยก็คือ ศูนย์บริการมีโปรแกรมในการเก็บประวัติและข้อมูลการเข้าเช็คระยะรถแต่ละครั้ง ซึ่งต่างจากอู่ซ่อมรถทั่วไปที่ไม่มีส่วนนี้ แล้วถ้าอู่ซ่อมรถทั่วไป เขาอยากมีระบบบริหารลูกค้าแบบนี้ล่ะ ต้องทำยังไง ถ้าอยากมีต้องตัวนี้เลย โปรแกรมบริหารงานอู่ซ่อมรถจาก Aristosoft ระบบที่จะเปลี่ยนอู่ซ่อมรถของคุณให้โคตรทันสมัยใช้งานง่าย เมื่อลูกค้านำรถมาเช็คระยะนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปเปิดเอกสารให้เสียเวลาครับ เดินมาที่โปรแกรมบริหารงานอู่ซ่อมรถตัวนี้เลย กรอกเลขทะเบียนลงไป รู้ทันทีครับว่ารถคันนี้เคยมาใช้บริการไปวันไหนบ้าง ครั้งล่าสุดเปลี่ยนอะไหล่ตัวไหนไป และยังมาพร้อมกับระบบออกใบแจ้งซ่อม ทำใบประเมินราคาให้ลูกค้าพิจารณาก่อนซ่อม ซ่อมเสร็จออกใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี สวยงามมีมาตรฐาน และยังมีฟังก์ชันเอาใจเจ้าของร้านเจ้าของกิจการครับ คนไหนที่ไม่ค่อยได้เข้าอู่ จะมีระบบแจ้งเตือนยอดขายผ่านไลน์ให้รับทราบด้วย ฝั่งลูกค้าก็ไม่ต้องน้อยใจครับ มีระบบจองคิวนัดหมายผ่านมือถือ สามารถเช็คสถานะการซ่อมของรถตัวเองได้เลย ไม่ต้องโทรถามที่อู่ให้เสียเวลา มีระบบเช็คประวัติเปิดใบแจ้งซ่อมผ่านมือถือ และยังมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมาย ถึงจะไม่ใช่ศูนย์บริการ ก็มีโปรแกรมบริหารงานลูกค้าได้ครับ สนใจอยากมีระบบบริหารงานอู่ซ่อมรถที่ทันสมัยแบบนี้ ติดต่อ Aristosoft ได้เลย สวัสดีครับ